สวัสดีค่ะ ทุกคนกินกับกี๋มาแล้วค่ะ
น้องบีจะมาด้วยนะจ๊ะ
ก่อนนอนคืนนี้บุ้งกี๋พามาที่ปากชาหมาล่าค่ะ หนูหิวรอบดึกค่ะ มาเลือกกันก่อนนะคะว่าเราจะกินอะไร ในตู้เขามีหลายอย่างมากเลยนะคะ
วันนี้น้องบีจะกินบวชจ้า
นี่ค่ะทุกคน พอเลือกเสร็จแล้วพี่เขาจะย่างให้ ขึ้นเตาแล้วนะคะ น่ากินไหมล่ะ มาแล้วค่ะหมาล่าของหนู
ต้องไปบีบไหม ไม่จิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะ มันเด็ดตัวนะจ๊ะ
ส่วนของหนูแยกน้ำจิ้มให้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน
ไปปีดินตัดในนะจ๊ะ
ส่วนหนูจิ้มน้ำจิ้มหน่อยเดียว เพราะมันเผ็ดค่ะ
กินแต่ตอนนั้นมีบาตา
ใครอยากมาลอง
ปาก
ชาหมาล่า ร้านอยู่ริมคลองกระทุ่มแบน
บันแบะดองงาตา
อิ่มแล้วหนูกลับบ้านไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน
ตัวไหนบันจีนะตา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย